สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 3 4 เลขชุด 3 ตัว 830 834 806 438 340 146 247 548 163 380 เลขชุด 2 ตัว 30 34 06 38 40 46 47 48 63 80 ระวังเบิ้ลหาม 833 33 344 44 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขเด่น 1 เข้าหลัก 10 บนหลักหน่วยล่าง ชุด 3 ตัว 417 เข้า 3 ตัวบน ชุด 2 ตัว 17 เข้า 2 ตัวบน คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขชุด 2 ตัวบน 13 23 63 73 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 25 29 35 39 59 คู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 4 5 7 8 9 0 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขเด่น 6 1 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 4 5 4 7 4 8 4 9 4 0 5 7 5 8 5 9 5 0 7 8 7 9 7 0 8 9 8 0 9 0 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ